สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเพาะ มะเขือเทศด้วยลูกสดๆกันนะครับทำง่ายเห็นผลนะครับปลูกใส่กระถางปลูกใส่ที่ หลุม ปลูกใส่ดินข้างๆบ้านได้ทุกอย่างครับท่านผู้ชมเราได้มะเขือเทศมาแบบนี้นะครับสดๆเราได้พันธุ์ที่ชอบที่ถูกใจนะครับเรามาเพาะกันเลยนะครับแบบง่ายเลยนะครับท่านผู้ชม เรานำ มาฝานเป็นแว่นๆแบบนี้วาง ลงกระถางนะครับกระถางขนาด 10 นิ้ว 9 นิ้ว 8 นิ้วได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ก็ดินกลบท่านผู้ชมรู้ไหมครับ7 วันครับงอกเห็นผลเลยท่านผู้ชม มะเขือเทศงอกง่ายมากท่านผู้ชมครับก็ตามด้วยน้ำแบบนี้ครับดินก็ดินปลูกนะครับแบบดินปลูกทั่วๆไปก็ได้ท่านผู้ชมครับทำสูตรนี้นะครับประหยัดเวลานะครับ ประหยัดเวลาและก็ได้สายพันธุ์ที่เราชอบถูกใจด้วยนะครับเห็นไหมครับเวลาผ่านไป7 วันก็ได้มะเขือเทศที่งอกขึ้นมาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เราจะนำต้นกล้าที่แข็งแรงนะครับนำไปปลูกนะครับใส่กระถางนะครับกระถางแนะนำให้เป็น10 นิ้ว อย่างน้อยนะครับ แต่ ถ้าอยากได้ กระถางใหญ่กว่านี้ยิ่งดีท่านผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็จะ เอามาใส่กระถางเล็กก่อนนะครับเพื่อจะให้ต้นมะเขือเทศของเรานะครับได้เจริญเติบโตก่อนนะครับสมบูรณ์แข็งแรงจะดีนะครับหรือใครอยาก จะนำไปปลูกนะครับ ที่กระถางใหญ่หรือลงดินเลยก็ได้นะครับแต่ก็เสี่ยงในการ ที่จะมีศัตรูพืชนะครับต่างๆนะครับมารบกวนนะครับเราจึงเพาะให้โตก่อนท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ไม่เสียหายนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้นะครับต้นกล้าเล็กๆแบบนี้เราเพาะเรียบร้อยแล้วเราก็เอาลงดินนะครับกระถาง แบบนี้ ให้เขาได้ ใหญ่พอสมควรโตพอสมควรนะครับเราจึงนำไปปลูกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไว้ในที่ร่มนะครับท่านผู้ชมครับห้ามไว้ที่แดด เด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมครับตามด้วยน้ำนะครับแบบนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับนำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับแล้วก็ทำจริงได้ผลจริงเห็นผลจริงนะครับท่านผู้ชมครับทำตามได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอโตขึ้นเราก็จะแบ่งนะครับถอน1ต้นออกนะครับ นี้เราก็ เอาไว้2ต้นก่อนนะครับเห็นไหมครับที่เราเพาะแล้วก็ปลูกด้วยเมล็ดที่เรานำมาจากตลาดนะครับกำลังโตกำลังออกดอกเต็มเลยท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนำเสนอสาระน่ารู้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนำ เมล็ดพันธุ์ที่ เรานำมาจากตลาดนะครับเราต้องการสายพันธุ์ไหนเราก็ซื้อมาเลยนะครับรับประทานพอ ไม่หมดนะครับหรือจะแบ่งไว้สามารถปลูกได้เลยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ